ชอบใช่ไหมโอเค จบบทเพลงนี้นะคะ เตรียมขาแข้งกันไว้ให้ดีๆนะคะ น้องปิ่นจะเอาเพลงสนุกๆเนี่ยมามอบให้แบบว่าล้นหลามมากๆนะคะ ช่วงนี้ก็เพลงช้าอีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะ สวัสดีค่ะ ตัวน้อย เขียนติดฝาห้องว่าต้องสู้ไหว ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเอ่ยเข้าเมืองเสียงดวงเดียวดาย งานแลกรายได้ที่ใจเสาะหา ไม่ตรงที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่า ไม่ไหว เช่าห้องโสมสุขนอนเพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน หลังคาเรือนรูรั่ว ข้างหัวมีติ๊บด้วย จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน ขอเสียงปรบมือให้กับตัวอย่างที่ดีมากๆด้วยนะคะ น้องอ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน ภาพหวังค้างจะย้ำเตือน ฝันไม่เลือนแต่คงต้องรอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ ยังสู้ไหว แม้ เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอ ทยอย ส่งคืน ตัวอย่างที่ดีอีกแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลุงเดิร์ดนะคะ แฟนคลับแม่นิ้งขอบคุณมากนะคะ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอยส่งคืน ขอบคุณค่ะ